สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้ว พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มปลาแซลมอนกุ้งเนาะค่ะเนาะ เครื่องข่อยก็สิมีนี่ล่ะค่ะ ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็ขิงเนาะค่ะ ขิงซอย แล้วก็รสดีค่ะ ใส่รสดีแทนน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ใส่อันกระเทียม รากผักชีลงไปแล้ว แล้วข่อยก็สิใส่รสหมูค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ พี่น้องคะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ข่อยสิใส่ซุปหมูลงไปจักหนึ่งก้อน เฮ็ดแบบง่ายๆ กินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนา มันก็บ่ได้สะดวกสบายคืออยู่บ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ สิว่าสบายก็สบาย สิว่าสะดวกก็สะดวก สิว่าลำบากก็ลำบากเนาะค่ะ ใส่ตั้งฉ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ พอให้มันได้กลิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่เกลือ โอ้ย อย่าสุดเที่ยว ใส่เกลือลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักอีหยังก็ใส่ตามใจมัก ใส่ตามใจชอบเลยเนาะค่ะ แค่รสหมูก้อนนึงก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะค่ะ มันหอม ซิมก่อนนะคะ แซ่บแล้วค่ะ แล้วก็สิมาใส่ข้าวลงไปเนาะค่ะ ข้าวข่อยแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ข้าวลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ ขออำลาบ้านเรา เรือนเหย้าและไร่นาวัวควาย ถึงตายจะไม่กลับมา ข้าวแตกจักหน่อยเนาะค่ะ ขออนุญาตล้างมือหน่อยเด้อค่ะ รสชาติได้ที่ ได้ที่กำลังพอดีค่ะ ปลา ได้ปลากับกุ้งเนาะค่ะเนาะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน 400 กรัม แล้วก็กุ้งห้าตัวพี่น้องค่ะ ข่อยกินหมดนี่ข่อยสิอ้วนตายพอดี เพราะว่าแฟนบ่กินปลานำค่ะ ปลาแซลมอนมันก็เฮ็ดให้อ้วนคือกันเด้อค่ะเด้อ กินหลายก็ได้ มันก็เป็นปลาที่มีโปรตีนสูงอยู่ค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ มันมีประโยชน์มันก็ต้องมีโทษ เฮากินหลายๆก็ได้ เดือดคักแล้วค่ะ ข้าวมันเริ่มแตกโตแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ เพราะว่าใส่แต่ซีอิ๊วขาวกับเกลือกับรสหมูก็แซ่บแล้วเด้ค่ะ เพราะว่าคันใส่ผงชูรสเข้าไปอีกมันสิหวานนะคะ แล้วแต่คนมัก ขิงข่อยก็สิใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ให้มันหอมหอม หอมผักกะแยง ผู้ใดนกแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมลอยมาสูนใจ ให้คึดฮอดอ้ายคนนั้น ซิมอีกจักรอบก่อนค่ะ ป๊าด ปลาค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยสิใส่หมดอยู่บ่ ข่อยคือสิกินเบิดเนาะบัดนี้ ข่อยสิใส่ปลาลงไปเลยนะคะเนาะ ปรุงได้ที่แล้ว ใส่แซลมอนลงไปเลย ก็สิใส่บ่เบิดเนาะค่ะ เพราะว่าข่อยก็ย้านอ้วนคือกันเด้ค่ะ <laughs> เฮ็ดแล้วข่อยก็บ่กล้าถิ่มเด้อพี่น้องค่ะ ข่อยเสียดาย ข่อยย้านข่อยอ้วน ซั่วสิลดได้พี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ อย่าว่ากันเด้อ ย้านอ้วนสิถ่ายยูทูบหาสแต็กหยังว่าสิว่าเนาะค่ะ <laughs> ข่อยก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งหน้าตามันเป็นหยัง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ข่อยก็มักเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าข่อยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของข่อยไปในโตนำเนาะค่ะเนาะ อิหยังก็ซ่าง อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน้าตา นี่ก็แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปะค่ะ เฮาไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนได้อยู่ค่ะ มันบ่คาวดอก เครื่องมันถึง เพราะว่าน้ำ ข่อยใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไปให้มันหอมๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ปะค่ะ ไปกินนำกันค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาซดฮ้อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันตอนกิน ในมื้ออากาศหนาวๆ มื้อนี้อากาศ 17 องศาหนึ่งเด้อค่ะ อยู่เบอร์ลิน พี่น้องถ่ายรูปออกมามันก็เป็นสีนี่เนาะค่ะ แต่ว่าเบิ่งสดๆ มันสีแดงๆ เนาะค่ะ ปลาแซลมอนไหมคะ นี่ อากาศมันสิร้อนๆ เนาะค่ะเนาะ โอ๊ย บ่แม่น <laughs> พี่น้องค่ะ อากาศมันหนาว มาซดข้าวต้มสิร้อนๆ ค่ะ ซดข้าวต้มร้อนๆ นำกัน ข้อยบ่ปรุงนะค่ะ พอดีพอดีค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยสิบ่ใส่น้ำส้มน้ำตาล บ่ใส่พริก กินรสชาติจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กินขิงหลายๆ เนาะค่ะ อากาศอยู่นี่มันเริ่มหนาวแล้ว ฝนก็ตกซุมื้อเนาะค่ะ พี่น้องเขาผู้ลางคนว่าให้ข้อย คันเจ้าอ้วนเจ้าเฮ็ดคลิป คันเจ้าย้านอ้วนเจ้าสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพะนะค่ะ มันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะ บางเทื่อเฮาก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ก็ย้านอ้วนอยู่ ข้อยก็สิมานั่งกินอย่างเดียวให้ข้อยอ้วนๆ ก็บ่ไหวเนาะค่ะ ถามว่า เว้าตรงๆ เลยเนาะค่ะว่า ทุกมื้อนี้ยูทูบคนก็เฮ็ดหลาย ถ้าเฮาบ่ดีบ่เด่น บ่เฮ็ดช่องอันที่แบบว่าแหวกแนว เฮาบ่มีจุดเด่นอีหลี มันบ่ดังดอกค่ะ แต่ในเมื่อเฮาบ่ดัง เฮากินเฮาก็บ่ดัง บ่กินเฮาก็บ่ดังแหมค่ะ พี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าบ่ดัง บ่ได้เงินพร้อมค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> เฮ็ดแล้วผู้ใดก็หวังทั้งนั้นล่ะว่าอยากได้เงินคือกันเนาะค่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดอีหยังแล้วผู้ใดสิบ่หวัง ข้อยก็หวังนะคะ แต่ว่าที่สำคัญใจข้อย มีความสุขในการได้เฮ็ดจั่งซี้ คันข้อยบ่เฮ็ดจั่งซี้ พี่น้องคะ ข้อยบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> ข้อยก็สิเป็นโรคประสาทตายเนาะค่ะ เพราะว่าจักสิไปเฮ็ดอีหยังแหมค่ะ กลับเมืองไทยก็กลับบ่ได้ ไปเที่ยวต่างประเทศ สิไปประเทศใดก็บ่ได้อยากไปนะ ค่ะ แล้วแต่เนาะค่ะ มักไผมักมัน เฮ็ดไผเฮ็ดมัน สไตล์ไผสไตล์มัน บ่ว่ากันค่ะ ข้อยยอมรับว่าข้อยย้านอ้วนอีหลีค่ะ <laughs> ซั่วสิเอาลงได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องคะ จาก 66 เหลือ 61 นี่พี่น้องว่าข้อยลดแสนสิลำบาก เอาเป็นว่าเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งหลายเบิ่งน้อยก็ซ่างเนาะค่ะ แต่ว่าข้อยก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดแบบที่เฮาเป็นเฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะ ข้อยสิกินแบบ ข้อยก็บ่แม่นคนกินเก่งอีหยังมากมาย แต่ข้อยเป็นคนกินได้เรื่อยๆ พี่น้องคะ ของดิบก็บ่กิน เนื้อก็บ่กิน เฮากิน เฮามักกินแต่ปลาแหมค่ะ ผู้ใดสิมาเบิ่งเฮาเนาะค่ะ เฮาบ่มีจุดแตกต่างอีหยังเลย จุดเด่นอีหยังก็บ่มีค่ะ กินเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดก็บ่ค่อยเก่งพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟัง ตั้งแต่เริ่มดูแลสุขภาพ พอเฮามากิน กินอีหยังที่มันลดปริมาณลง ลดรสชาติลง กินจืดลงพี่น้องเอ้ย เผ็ดก็บ่สู้ กินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ปรุง ว้าย ข้อยนี่แหม <laughs> แฮ่งว่าแฮ่งมันเป็นไห้เนาะค่ะ แล้วก็หวังว่าพี่น้องคือสิบ่เบื่อเนาะค่ะเนาะ หรือพี่น้องคิดจั่งใด พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ